สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Cabin Coffee เป็นร้านกาแฟที่อยู่ริมถนนหมายเลข 304 ที่ตั้งของร้านอยู่ระหว่างทางจากทับลานไปกบินทร์บุรี ก่อนถึงนิคมอุตสาหกรรมประมาณสัก 5 กิโลได้นะครับ ร้านค่อนข้างกว้าง ที่นั่งส่วนใหญ่จะเป็น outdoor ใต้ร่มไม้ เมนูมีทั้งเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ ส่วนกาแฟก็จะกลางๆนะ วันนี้ผมดื่มเอสเปรสโซ่เย็น เครื่องดื่มราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Cabin Coffee สวัสดีครับ ที่นี่ Cabin Coffee นะครับ เขาตกแต่งสถานที่ได้ในแนวของธรรมชาติ เน้นปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น สถานที่พัก ในร้านที่เป็นตัวอาคารมีน้อย แต่ว่าด้านนอกอาคารค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาทำที่นี่ก็คือว่า ต้นไม้อายุต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยน่าจะราวๆประมาณสักมีมากกว่า 15 ปีขึ้นไปอะทำให้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมาก ก็อากาศเย็น เย็นสบายอะจริงๆแล้วนะ ถ้ามีปัญหานิดเดียวสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะอย่างเงี้ย จะมีปัญหาอย่างเดียวคือว่ามีพวกแมลงนะใครที่แพ้แมลงก็อาจจะต้องระวังหน่อย แต่สำหรับใครที่ชอบธรรมชาตินะที่นี่เหมาะสมเหมาะ บอกเลยว่าที่นี่ใช่เลยครับ จะมีป้ายขนาดใหญ่มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ที่ร้านนี้มีต้นไม้หลายล้อมรอบ ทางร้านก็จะเน้นที่นั่ง outdoor มากกว่า indoor นะ มีกรงนกประมาณ 4-5 กรงให้เด็กๆดูเพลินได้ แวะพักรถหลังจากลงจากเขา ชมสวนชมนกเข้าห้องน้ำก่อนเดินทางต่อ สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายจอดได้หลายคันนะ ห้องน้ำก็มีให้บริการด้วยนะครับที่นี่ๆ